จิสด้าได้เผยแพร่ภาพเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วก็ระบุว่าถ้าเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คือสีแดงๆนะฮะไอ้สีแดงๆส่วนสีเหลืองก็คือ สองพันเจ็ดร้อย ตอนนี้เกิน สองพันเจ็ดร้อย แล้ว
ค่ะ
สรุปนะครับจากสีเหลืองตอนนี้เป็นสีแดงหมดท่านผู้ชมดูสีแดงก็แล้วกันนะดูจากนะครับจังหวัดปทุมธานีเอาริมแม่น้ำเจ้าพระยามันจะมีตั้งแต่อำเภอสามโคกเห็นไหมครับสามโคกฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็อำเภอเมืองปทุมธานีฝั่งซ้ายฝั่งขวาจุดที่กระทบก็คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอะไรขึ้นไปได้เลยฮะทีมงานนะครับ จากที่ปทุมธานีก็จะมาเป็นนนทบุรีนะฮะนนทบุรีเสร็จเจออะไรเจอปากเกร็ดฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแล้วก็เจออำเภอเมืองเจออำเภอบางกรวยนะครับแล้วก็เข้ามาเขตกรุงเทพ เข้ามาเขตกรุงเทพนะครับก็จะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็ได้รับผลกระทบนะฮะอันนี้เป็นภาพจากจิสด้าไปดูที่ปทุมธานีกันนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทางด้านบิ๊กแจ๊ส
อืม
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานกลางคืนทุ่มหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ คือท่านก็บอกว่ามีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆมาตลอดนะ แต่ว่ามันก็มีคำถามจาก พี่น้องประชาชน แล้วก็คำถามจากบิ๊กแจ๊สเองเนี่ยไปถึงกรมชลประทาน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปล่อยน้ำลงมา อยากจะให้พูดความจริงว่าปล่อยมาเท่าไหร่ จะได้เตรียมการแล้วก็มีการประสานกับพี่น้องประชาชนถูก บอกอย่างเมื่อวานเนี่ยบอกปล่อย สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยคุณปล่อยมา สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ประชาชนเขาก็คาดการณ์ไม่ได้นะ ก็อยากที่จะให้พี่น้องประชาชน ฟังเรื่องของข้อมูลข่าวสาร แล้วกรมชลเองคุณก็ต้องบอกความจริงมา เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้เหมือนกัน
ครับล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่ที่ท็อปนิวส์ของเราที่บางพลีสมุทรปราการฝนก็ตกลงมาอย่างหนักตลอดตั้งแต่ช่วงเช้า
ค่ะ
สายแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เองก็ตกหนักเหมือนกันก็ยังมีอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะครับ ขณะเดียวกันไปประมวลดูอย่างภาคเหนือก่อนนะครับภาคเหนือนี้ที่จังหวัดพะเยาอิทธิพลจากพายุคาเมกีก็ส่งผลกระทบโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ฝนตกลงมาพื้นที่ตอนบนภูเขาเทือกเขาดอยแล้วก็มีมวลน้ำป่าไหลจากพื้นที่สูงทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรภายในชุมชนหมู่ห้าหมู่แปดบ้านสันป่าหนาดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับได้รับผลกระทบเดือดร้อนไปกว่าสิบหลังคาเรือนอันนี้ที่พะเยาพะเยาก็จะอยู่ฝั่งตะวันออกนะครับถ้าเป็นแม่น้ำก็จะประมาณแม่น้ำยมนะฮะแม่น้ำยม
อืม
นะครับต้นยมก็จากพะเยาก็ลงมาแพร่จากแพร่ก็ลงมาสุโขทัยนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็คือที่จังหวัดลำปางนะครับจังหวัดลำปางน้ำจากดอยแม่ปะทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะผลจากฝนตกลงมาอย่างหนักโดยเฉพาะหมู่บ้านแม่ปะดอยตำบลแม่ปะอำเภอเถินจังหวัดลำปางน้ำจากดอยแม่ปะไหลลงลำห้วยแม่ปะนะครับส่งผลกระทบให้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกระทบกว่าหกสิบหลังคาเรือนบางจุดน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรจุดจุดนี้นะครับเป็นจุดที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องตั้งแต่ตีสามที่ผ่านมาชาวบ้านทราบก็แจ้งเตือนนะให้ประชาชนเตรียมรับมือเพราะเผื่อจะมีน้ำป่าหลากลงมาก็มีสภาพดังที่เห็นอันนี้ที่แจ้งมาเมื่อเช้าวันนี้นะครับไปดูภาคเหนือตอนนี้สถานการณ์ที่เราต้องจับตาก็คือเรื่องของเขื่อน เราอัปเดตนะปริมาณของการระบายน้ำจากเขื่อนอยู่สองจุดนะครับเขื่อนสิริกิติ์นะต้นแม่น้ำน่านมีการระบายน้ำถ้าประมวลตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงปัจจุบันนะฮะสองพฤศจิกายนที่มีข้อมูลการระบายน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตั้งแต่สิบห้าล้านพีคสุดช่วงสามสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันในในห้วงวันที่ ห้าถึงแปด ตุลาคมนะครับอันนี้เป็นช่วงที่ฝนตกหนักพายุเข้าพื้นที่ตอนเหนือจังหวัดน่านจะระบายเยอะหน่อยนะครับเพื่อจะเคลียร์ตอนนี้ ระดับในการระบายน้ำของเขื่อนสิริกิติ์นะจังหวัดอุตรดิตถ์จะอยู่ที่สิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับอันนี้หนึ่งวันก็คือวันละสิบล้านแต่ที่ต้องกังวลก็คือเขื่อนภูมิพลนะครับที่จังหวัดตาก ตั้งแต่วันที่สี่ถึงสิบห้าตุลาคมนะครับการระบายน้ำเฉลี่ยอยู่ที่วันละห้าล้านลูกบาศก์เมตรแต่ช่วงที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักและจับตาว่าจะมีพายุคาวเมกีเข้ามานะครับก็มีการเพิ่มการระบายน้ำตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายนวันนี้วันที่เก้าวันจันทร์นะครับแต่การระบายน้ำแบบเป็นขั้นบันไดวันที่ห้านี่ยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรวันที่หก ยี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรวันที่เจ็ด สามสิบล้านวันที่แปด สี่สิบล้านวันนี้วันที่เก้าขยับเพิ่มเป็นสี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะพรุ่งนี้ก็ยังคงอัตรานี้อยู่ก็คือสี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ค่ะ
วันนี้ตลอดทั้งวันวันนี้วันที่สิบนะฮะ ก็รอดูนะครับว่าน้ำเหนือตอนบนจะมาเติมอีกไหมถ้าเกิดไม่มีน้ำเหนือมาเติมนะฝนตกพื้นที่ตอนบนอย่างเชียงใหม่นะครับไม่เติมลงมาจะทำให้ลดการระบายลงไหมนะฮะสถานะตอนนี้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับต้องห่วงเพราะมีการระบายน้ำแบบนี้น้ำนะแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่ยมน่านก็จะมารวมกันที่แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม ค่ะ
นะครับที่นครสวรรค์เจ้าพระยาตอนนี้นครสวรรค์ที่สถานี ซี สอง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์น้ำไหลเข้านะปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ สองพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่พื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทน้ำระบายออกอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระบายขนาดนี้พื้นที่ตอนล่างก็ต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะยังไงน้ำท่วมแน่นอน จังหวัดชัยนาทมีผลกระทบอยู่สองส่วนส่วนเหนือเขื่อนนะฮะเหนือเขื่อนชัยนาทขึ้นไปจะมีสามอำเภอก็คืออำเภอมโนรมอำเภอเมืองชัยนาทอำเภอวัดสิงห์ส่วนท้ายเขื่อนนะครับก็จะเป็นอำเภอสัพพยาอำเภอสัพพยาเราจะรายงานกันทุกวันนะโพดางนำออกโพดางนำตกนะตำบลโพดางนำเนี่ยก็จะมีอยู่สองฝั่งฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกตอนนี้ท่วมหมดแล้วเดิมทีนี่ฝั่งตะวันออกจะท่วมก่อน
อืม อา ค่ะ
นะตอนนี้ฝั่งตะวันตกก็ท่วมเหมือนกัน ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนนี้อยู่ที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเป็นพื้นที่การปลูกส้มโอส้มโอนะครับ ที่อร่อยผมส่วนตัวผมนะผมว่านี่อร่อยเกือบจะอันดับหนึ่งของประเทศอะส่วนตัวนะครับ
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้ว
โอ้
เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอตอนนี้ก็เครียดเหมือนกันนะครับกลัวว่าจะกระทบต้นเน่าเสียหายหรือเปล่านะฮะส่วนการระบายน้ำของกรมชลประทานมีการปรับอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อสักครู่เราก็รายงานไปแล้วแต่ว่าพื้นที่ตอนบนและก็ตอนล่างของแม่น้ำเขื่อนเจ้าพระยาเขาจะเบี่ยงน้ำออกไปสองฝั่งนะครับฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกนี้จะไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะน้ำที่เข้ามาเสร็จแล้วทางป่าสักชลสิทธิ์ตอนนี้ยังรับน้ำได้อยู่นะครับมีการปรับลดอัตราการระบายน้ำนะเพื่อลดผลกระทบจากเดิมสามร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปรับลดเหลืออยู่ที่สามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแต่ถามว่าระดับสามร้อยเนี่ยมันก็น้อยกว่า สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะ
อืม
ซึ่ง สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย เขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้ก็เดือดร้อนอย่างหนักนะครับท้ายเขื่อนเจ้าพระยานอกจากชัยนาทแล้วก็มาที่สิงห์บุรี
ค่ะก็
มาตั้งแต่กลางคืนทั้งคืนเลย
อืม
Facebook แฟนเพจของเทศบาลเมืองสิงห์บุรีขับรถประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนแล้วก็ชวนประชาชนมาร่วมกันกรอกถุงกระสอบทรายด้วยนะฮะ
ค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะ ตั้งแนวล้อมน้ำผุดฝั่งตะวันออกของเทศบาลนะคะ อันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองสิงห์บุรี แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางด้านของปภ.สิงห์บุรีก็มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน มีความจำเป็นต้องยุติการสูบน้ำ อ่า เพราะว่าเหตุน้ำ <coughs> ทะลักที่หมู่หนึ่ง ตำบลทับยา ก็ส่งผลให้น้ำไหลข้ามถนนหมายเลข สามหนึ่งหนึ่ง คือสิงห์บุรีกับชัยนาทนะ ซึ่งตรงนี้อาจจะส่งผลไหลเข้าในพื้นที่อำเภอบางระจันต่อไปด้วยค่ะ
ครับ ไปต่อที่อ่างทองเลยนะฮะ
อ่างทองนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่โดยเฉพาะสายป่าโมกนะคะ สุพรรณบุรีเนี่ยปรากฏว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้บริเวณพนังกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานป่าโมกเกิดพังทลายนะคะ จากเชิงสะพานป่าโมกแล้วก็ล่าสุดนี้ที่เขื่อนเจ้าพระยา ระบายน้ำอยู่ที่อัตรา สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาที่อ่างทอง ตอนนี้ปริมาณหน้าศาลากลางอ่างทองเนี่ยสูงเกือบเกือบจะถึง สิบ เมตรแล้ว มีการเรียกประชุมทุกหน่วยงานนะคะ สั่งเตรียมความพร้อมในการเตรียมแผนเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหากจำเป็นจะต้องมีการอพยพ แล้วก็ครม.เองก็เตรียมอนุมัติงบช่วยน้ำท่วม
ครับ อืม
เพิ่มอีก หนึ่งแสนสองหมื่น ครัวเรือนด้วยกัน
โดนหมดนะฮะ
อ๋อ
สามอำเภอนะครับชัยโยป่าโมกแล้วก็อำเภอเมืองกระทบหมดนะครับจากอ่างทองลงมาที่อยุธยานะครับมีคลิปที่แชร์กันเยอะมากโดยเฉพาะบางบานเสนาผักไห่ที่วัดตะโกอำเภอบางบานอ่าวัดตะกูนะครับวัดตะกูอำเภอบางบานอยุธยานี่คือเขาล่องเรือไปท่านผู้ชมดูวัดนะฮะ
ค่ะ
นี่คือวัดตะกูนะฮะที่อำเภอบางบานพระนครศรีอยุธยานะครับ คือหนักจริงๆภาพรวมตอนนี้สิบเอ็ดอำเภอน้ำท่วมสูงนะครับ สิบเอ็ดอำเภอ หนึ่งร้อยสี่สิบสามตำบล มีสิบเอ็ดอำเภอหนึ่งร้อยสี่สิบสามตำบลแล้วก็เก้าร้อยสี่สิบห้าหมู่บ้าน สิบเอ็ดอำเภอก็ประกอบไปด้วยเสนาผักไห่บางบานนะครับอันนี้ท่วมอยู่ประจำท่วมก่อนเขาเพื่อน มีบางไทรมีพระนครศรีอยุธยามีบางปะอินบางปะหันบางซ้ายบางแพรกนะครับลาดบัวหลวงแล้วก็มหาราชนะครับ หนักจริงๆเสียชีวิตไปแล้วสิบสี่รายหนักถึงขนาดว่าบางบานต้องออกมาชุมนุมปิดถนนประท้วงเลยวันก่อนนะเสนา
ค่ะ
วันนี้บางบานออกมาชุมนุมปิดถนนประท้วงเหมือนกันนะครับร้อนถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอย่างคุณภราดรปริศนานันทกุลต้องลงมาช่วยที่จะหย่าศึกนะฮะแต่ไม่รู้จะหย่าอย่างไรเพราะว่าป่าโมกบ้านผมก็แตกมาแล้ววันนี้อยุธยาก็แตกบางบานก็แตกเสนาก็แตกนะฮะไปฟังบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับ
เวลามันเป็นแบบ เดี๋ยวรอฝั่งนู้นเขามาก่อนแม่ เลยรอฝั่งนู้นแม่แป๊บหนึ่งเมื่อสถานการณ์มันมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็ต้องมาคุยกันใหม่เพราะฉะนั้นเวลาเวลามันเป็นแบบนี้ผมคิดว่าทางฝั่งที่เขาจะรับน้ำก็ต้องเรียกมาคุยด้วยไม่เช่นนั้นนะไม่เช่นนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดม็อบแบบนี้เหมือนกันแต่เกิดจากฝั่งนู้น
แต่ความจริงเขา
แล้วสุดท้ายนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะผมเคยเจอแล้ว ทั้งสองฝ่ายก็เอามีดเอาปืนมาล่อกันนะครับอยากจะให้เกิดไหมล่ะผมไม่อยากให้เกิดผมไม่อยากให้เกิดเพราะฉะนั้นต้องมาคุยกันเพราะฉะนั้นต้องมาคุยกันต้องมาคุยกันครับแล้วแล้วการบริหารจัดการในระยะยาวเนี่ย
คือท่านก็บอกว่าแจ้งกับกรมชลประทานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องบริหารจัดการน้ำแล้วต้องยอมเปิดพื้นที่ให้น้ำเข้าทุ่งบ้างถ้าไปปิดไปกันไว้พอน้ำมันมากระทบเอ่อล้นไปมากขนาดนี้ที่สุดท่านก็ยอมเปิดอยู่ดี วันนี้นะอยากจะเรียกร้องให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปทั้งภาพรวมนะท่านบอกว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปบินดูว่าจุดไหนที่เป็นพื้นที่ทุ่งแล้วน้ำไม่เข้าทุ่ง
ค่ะ
ไปให้ท่วมอยู่บางจุดอันนี้นะฮะต้องดำเนินการแก้ปัญหาไม่งั้นจะมันกระทบแบบนี้แก้ไม่จบเดี๋ยวบ้านนี้ก็มาประท้วงเดี๋ยวบ้านนั้นก็มาประท้วงพอที่สุดต่างไม่ยอมกันเพราะไม่มีใครอยากได้น้ำเดี๋ยวเอาปืนเอามีดมายิงกันมันจะกลายเป็นเรื่องอื่นนะครับนี่นะฮะ
อืม
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์